ทำความเคารพผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งหมดเอา ตรง กับผมร้อยตำรวจตรีประยงช่วยชูรองสารวัตรกองกับสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนำข้าราชการตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ตำรวจทางหลวงตำรวจสื่อสาร ตำรวจพิสูจน์หลักฐานมาเพื่อทำพิธีกล่าวคำสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินบัดนี้พร้อมแล้ว ครับ
เรียนเชิญพันตำรวจเอกภูดิศ นรสิงห์ ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
กราบเรียนพลตำรวจตรีพัชระบุญยสิทธิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ประธานในพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดิน บรรดาข้าราชการตำรวจผู้มาชุมนุมณหอประชุมแห่งนี้ล้วนมีจิตมุ่งมั่นจะสนองคุณแผ่นดินอย่างเต็มความสามารถ ประกอบด้วยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ข้าราชการตำรวจฝ่ายอำนวยการ กลุ่มงานสอบสวน กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองนครศรีธรรมราช ตำรวจสันติบาล ตำรวจทางหลวง ตำรวจสื่อสาร และตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนครศรีธรรมราช มีความปิติปราโมทย์พร้อมเพรียงกัน ที่จะแสดงความกตัญญูกตเวทิตาคุณ ถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน ในสุภมงคลสมัย วันพระบรมราชสมภพแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่เวียนมาอีกวาระหนึ่ง นับเป็นความภาคภูมิใจของข้าราชการทุกคนที่มีส่วนร่วมริเริ่มโครงการเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท เฉลิมพระเกียรติน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในมหามงคล พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 72 พรรษา เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2542 อันมีผลสืบเนื่องมาสู่โครงการถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินในปัจจุบัน โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญเพื่อให้ข้าราชการและพนักงานรัฐวิสาหกิจทุกคนเกิดความรู้ซึ้ง และตระหนักในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์ ซึ่งทรงอุทิศพระวรกายกำลังพระปัญญา ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อพัฒนาประเทศชาติให้เจริญก้าวหน้า และเพื่อให้ประชาชนมีความร่มเย็นผาสุกและได้พระราชทานพระบรมราโชวาทเพื่อพระสงฆ์นิกรน้อมนำไปเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตามรอยพระยุคลบาท พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณวันนี้เป็นนิมิตหมายที่ข้าราชการทุกคน จะได้แสดงความจงรักภักดีปฏิญาณตนที่จะมุ่งมั่นเป็นข้าราชการที่ดีใต้เบื้องพระยุคลบาท ยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนและปฏิบัติราชการเพื่อประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชนต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ในนามของผู้เข้าร่วมพิธีทุกคน ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ถวายราชสักการะ พระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จุดเทียนชัยเพื่อรวมพลังข้าราชการตำรวจ ตั้งสัตยาธิษฐานถวายพระพรชัยมงคล พร้อมกล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณ เพื่อเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจตรีพัชระบุญยสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ในนามของข้าราชการตำรวจ ที่มาร่วมชุมนุมพร้อมเพรียงกันอยู่ณที่นี้ และที่ชุมนุมอยู่ในสถานที่ต่างๆในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช มีความปลาบปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดี พร้อมทั้งถวายสัตย์ปฏิญาณเพื่อเป็นข้าราชการที่ดี และเป็นพลังของแผ่นดิน เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 86 พรรษา 5 ธันวาคม 2556 นี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณล้นเกล้าล้นกระหม่อม หาที่สุดมิได้ ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการ เพื่อประโยชน์อันมหาศาลของประเทศชาติ และของประชาชนชาวไทย ตลอดระยะเวลาอันยาวนาน ทรงยึดมั่นสืบสานพระราชปณิธาน ที่จะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม สมตามพระปฐมบรมราชโองการตลอดมา จึงทรงเป็นพระมหากษัตริย์ ผู้ทรงสถิตในดวงใจของอาณาประชาราษฎร์ และเกิดเป็นความผูกพันระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์ กับพระสงฆ์นิกรชาวไทยอย่างแน่นแฟ้น ณมหามงคลสมัยนี้ ข้าพระพุทธเจ้าขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต เชิญชวนข้าราชการตำรวจทั้งหลาย ตั้งจิตพร้อมน้อมอธิษฐาน ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดดลบันดาลประทานชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน โลคาพาธปราศล้างห่างไกล มีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ ทรงพระเกษมสำราญ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล สถิตสถาพรในไอศูนย์สิริราชสมบัติ เป็นพระมิ่งขวัญร่มฉัตรปกเกล้าเหล่าพระสงฆ์นิกรตลอดจิรกาล
ค่ะในลำดับต่อไปท่านประธานก็จะเป็นผู้กล่าวนำถวายสัตย์ปฏิญาณนะคะ ผู้ร่วมพิธีกล่าวตามจนจบค่ะ
ข้าพระพุทธเจ้า พลตำรวจตรีพัชระบุญยสิทธิ์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช ขอถวายสัตย์ปฏิญาณว่า จะประพฤติปฏิบัติตน เป็นข้าราชการที่ดี มีความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท และมุ่งมั่นแน่วแน่แก้ไข ปัญหาของประเทศชาติ และของประชาชน สร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดิน และดำเนินชีวิตโดยยึดมั่น ในหลักธรรมคำสอนแห่งศาสนา และตามแนวทางในพระบรมราโชวาทตลอด ไป ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
อัครศิลปินร้องสารร้องศิลป์การดนตรี ร้อยกรองบทกวีซึ้งกมล จากฟากฟ้า ฝนต้นไม้ทุกต้นรอยยินดี รู้รักสามัคคีเพื่อพ่อแผ่นไทย เหล่าประชาคารวะสดุดี แผ่นดินนี้มีสุข ด้วยองค์พระทรงชัย บรรดา ชาชนชื่นชมสมใจ ถวายบังคมเทิดไทยภูมิพลมหาราชา ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชปราดเปรื่องเรื่องของกีฬา ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา ฝนหลวงฟ้าห่วงชาวนา ชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญา เรื่องฟ้าของปัตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ภูมิพลที่คุ้มครองไทย ภักดีถวายดวงใจของไทยทั้งชาติ มหาราชปราดเปรื่องเรื่องของกีฬา ล้ำเลิศสื่อสารพลังงานแทนแก้ปัญหา ฝนหลวงฟ้าห่วงชาวนา ชาติไทยนับว่าโชคดี ทรงนำเศรษฐกิจพอเพียงหล่อเลี้ยงชีวา เป็นปรัชญา เรื่องฟ้าของปัตภี ไทยทั้งพ้องภูมิใจไทยเป็นไทยจนวันนี้ พระองค์ภูมิพลที่คุ้มครองไทย ไทยทั้ง
ค่ะพิธีวันนี้ก็ได้เสร็จสิ้นลงไปแล้วนะคะขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้ความร่วมมือนะคะเรียนเชิญท่านผู้การค่ะ
ของข้าราชการทั้งหมด โดยเฉพาะข้าราชการตำรวจเราก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณพวกเราที่ให้ความร่วมมือในการที่ร่วมแรงร่วมใจมาทำพิธีในวันนี้ ซึ่งเราถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคลกับชีวิตครับสำหรับวันนี้ผมขอขอบคุณครับ
หมดตรง